สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ โดยเฉพาะนะครับ Defensive Investor นะครับนักลงทุน VI เชิงรับนะครับผู้ที่มุ่งเน้นรับปันผล นะครับเพื่อ สร้างรายได้หรือมีนะครับ Passive Income รายได้เข้ากระเป๋าเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งมุ่งเน้น เจาะลึกนะครับลงทุนในหุ้นปันผลซื้อถือลงทุนระยะยาว ส่วนต่างราคานะครับเป็นของแถมอย่างนี้ วันนี้ก็จะได้นำเสนอหุ้นให้เพื่อนๆพิจารณานะครับหุ้นที่ จ่ายปันผลไม่เคยขาดนะครับ ตลอดช่วงระยะเวลา 10 ปีขึ้นไปอย่างยาวนานนะครับหุ้นตัวนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มานะครับประมาณ 30 ปีนะครับ ดังนั้นประวัติการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับเขา ถือว่าเป็น ชื่อเสียงนะครับของบริษัทเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะตรวจสอบในเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่นะครับเขานำเสนออย่างผมดูเว็บไซต์ jitta.com ประกอบให้กับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะดูนะครับหลากหลายเว็บไซต์นะครับปัจจุบันก็มี Search Engine เยอะแยะนะครับเข้ามาที่ Fact Sheet นะครับเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับในส่วนของเงินปันผลอย่างนี้นะครับเงินปันผลอยู่บรรทัดนี้ เงินปันผลต่อหุ้นอย่างนี้เพื่อนๆก็ดูว่าเขาจ่ายปันผลมานะครับอันนี้เห็นไหมครับ เป็น 9 ปี 10 ปีเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้เลยนะครับว่าหุ้นตัวไหนนะครับประกาศจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ EPS นะครับอันนี้นะครับรายได้ต่อหุ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้รายได้นะครับยังไม่หักค่าใช้จ่ายอย่างเนี้ยนะครับหลังจากนั้นเป็นกำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นหรือ EPS เนี่ยเป็นกำไรสุทธินะครับไม่ใช่กำไรจากการดำเนินงานไม่ใช่กำไรขั้นต้นอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้เป็นกำไรสุทธิเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาจ่ายปันผลอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับในส่วนของการตรวจสอบเรื่องของข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อนๆก็ไปค้นคว้านะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าจะลงทุนในหุ้นตัวไหนนะครับให้อ่านรายงานประจำปีด้วยนะครับโดยเฉพาะพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตเก็งกำไรพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับ อันนั้นคือขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เราใช้นะครับที่เราทำแล้วได้กำไรสม่ำเสมอนะครับวันนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับ บริษัท Innovate Rubber นะครับประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ เขาอยู่ที่ปทุมธานีนะครับปทุมธานี สินค้าอุตสาหกรรมหมวดยานยนต์นะครับเขาผลิตยางนอกยางในรถจักรยานยนต์หรือรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ราคาพาค่อนข้างน่ารักเลยก็คือพา1บาทนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลไม่เกิน65%นะครับไม่เกิน65%นะครับ1บาทก็จะจ่าย65สตางค์ลงไปอย่างนี้นะครับ10สตางค์20สตางค์50สตางค์อย่างเงี้ยแต่ว่านโยบายเขาคือไม่เกิน65%ทุนจดทะเบียน192ล้านชำระเต็มมูลค่าเรียบร้อยอันนี้ไม่มีความกังวลเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องเป็นหนี้บริษัทอีกนะครับในกรณีที่บริษัทไหนที่ ชำระ มูลค่าหุ้นยังไม่เรียบร้อยนะครับ 25% 50% ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อย่างนี้นะครับก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับอันนี้ในส่วนของลักษณะธุรกิจเห็นไหมครับIRC เนี่ยเขาประกอบธุรกิจด้านการผลิตนะครับยางนะครับก็คือนะครับผลิตยางนอกยางในรถจักรยานยนต์ที่มีคุณภาพสูงระดับโลกอย่างนี้นะครับอันนี้คือความหมายของลักษณะธุรกิจแบบย่อๆนะครับไปอ่านรายงานประจำปีเพิ่มเติมไปดูว่าความเสี่ยงมีอะไรบ้างคู่แข่งนะครับ ส่วนแบ่งทางการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับโครงสร้างรายได้โครงสร้างค่าใช้จ่าย สัดส่วนเปอร์เซ็นต์อะไรเป็นยังไงนะครับลูกค้ามีกี่รายรายใหญ่รายเล็กนะครับอะไรเงี้ยพึ่งพาลูกค้ารายเดียวหรือหลายรายเพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติม เข้ามาเห็นไหมครับ31ปี30ปีนะครับ2537 25 สิงหา2568นี่ก็ จะครบ31ปีนะครับถือว่าอยู่มาอย่างยาวนานนะครับประวัติการจ่ายปันผลดูไปแล้วนะครับถือว่านะครับรักษา ชื่อเสียงได้อย่างดีนะครับในเรื่องของการจ่ายปันผล ราคาพา IPO นะครับพา10 บาท IPO 159 ปัจจุบันถ้าเราแตกพาไปที่1บาทเขาแตกพาไปที่1บาทก็ IPO จะอยู่ที่15บาท90 สตางค์นั่นเองนะครับต่อหุ้น ปัจจุบันหุ้นนะครับบนกระดานเทรดเนี่ยจะอยู่ที่11บาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าหุ้นนะครับมีส่วนลดจาก IPO เพราะว่ามันตั้ง30กว่าปีแล้วเขาได้คืนทุนหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ลงทุน คราวนี้ ในส่วนของหุ้นตัวนี้เราก็จะตรวจสอบสุขภาพกันหน่อยว่าสุขภาพเขาดีหรือแย่ผู้บริหารรอบคอบหรือว่ายอดแย่นะครับหรือยอดเยี่ยมเราดูนะครับ CR สภาพคล่องทางการเงินนะครับเราร้องขอว่าเท่ากับหรือมากกว่า2เท่าขึ้นไปอย่างนี้นะครับหุ้นตัวนี้ผู้บริหาร นะครับดูนะครับ อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินเนี่ย4เท่ากว่าทั้งนั้นเลยในแต่ละปี ถือว่าโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเราไปดู DE นะครับอัตราส่วนนะครับหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับใช้เลเวลเลทเยอะไหมนะครับไม่เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับหนี้สินต่ำกว่า1นะครับต่ำกว่า 0.8 ถือว่าโคตรยอดเยี่ยมเลยสุขภาพดีแต่เดี๋ยวนะครับอย่าดู เรื่องของงบดุลอย่างเดียวเพียวๆนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปดู เรื่องของงบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสดนะครับ เราดูวงจรเงินสดกันหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เก็บหนี้เฉลี่ยก็ 2 เดือน 2 เดือนนิดๆนะครับ แล้วก็เอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าก็ใกล้เคียงกันนะครับ 2 เดือน 2 เดือนนิดๆอย่างนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้เอาเปรียบนะครับ ไม่ได้เอาเปรียบเจ้าหนี้การค้านะครับ พวกซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับ เพราะว่าพวกเจ้าหนี้การค้าเขาก็ต้องใช้เงินนะครับไปหมุนในกิจการของเขาเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ถือว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ แล้วก็สภาพคล่องสูงด้วยตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยนะครับ สวยอยู่ งบกระแสเงินสดเป็นยังไงนะครับ OPM นะครับ OPM Operating Margin นะครับกำไรจากการดำเนินงานเป็นยังไงบ้าง เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงาน ถ้าเป็นบวกดี นะครับ หมายความว่าบริษัทนะครับทำธุรกิจแล้วมีกำไร ถ้าเป็นลบนี่แย่นะครับ ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนนะครับ ถ้าเป็นลบเนี่ย ถือว่าลงทุนนะครับ ซ่อมเครื่องมือทำมาหากิน หรือว่าสร้างโรงงานใหม่ หรือว่า ซื้อเครื่องจักรใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ เรื่องของการขายทรัพย์สินกิน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการได้รับปันผลจากบริษัทลูกอย่างเงี้ยหรือว่าบริษัทร่วมทุนร่วมลงทุนนะครับ ในส่วนของการจัดหาเงินเนี่ยกิจการการจัดหาเงินถ้าเป็นลบนะครับถือหมายถึงการจ่ายปันผลแล้วก็ใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเป็นบวกเนี่ยกู้หนี้ยืมสินนะครับ มีภาระดอกเบี้ยอันนั้นต้องระวังนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ fact sheet นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเลขงบการเงินก็ถือว่าโอเคเลย เราดูภาพรวม 5 ปีกันบ้างนะครับ ภาพรวม 5 ปีเนี่ยเราก็ดูแบบ นี้นะครับ 4 บรรทัดแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเมื่อกี้นะครับ เรื่องของงบดุลนั่นแหละนะครับ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านนะครับ ในส่วนของหนี้จาก 1,400 ล้านเหลือ 1,031 ล้านนะครับ ถือว่าลดลงนะครับ อันนี้หนี้น้อยอยู่แล้วเราไม่ห่วงนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ 3,800 กว่าล้านนะครับ ก็ขยับขึ้นมา 4,000 ล้าน ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาในแต่ละปีนิดๆนะครับ ที่ว่าบริษัทนะครับไม่เคยขาดทุนนะครับใน 5 ปีบัญชีมานี้นะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิก็มีขึ้นขึ้นลงนะครับ 300 กว่าล้านบ้าง 100 กว่าล้านบ้างนะครับ 300 กว่าล้านอย่างนี้ โผล่นะครับ แต่ว่าไม่มีตัวแดงนะครับ คราวนี้เราดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับ เราดู ROE สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุน หรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ในระดับดีมาตรฐาน อยู่ปีหนึ่งนะครับที่เหลือก็คืออยู่ในระดับไม่ติดลบนะครับดีล่างนะครับไม่ได้อยู่ในดีมาตรฐานนะครับแล้วคราวนี้ดูความมีน้ำใจนะครับของผู้บริหารว่าจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับ 4% 2% นะครับขึ้นอยู่กับว่าปีไหนได้กำไรเยอะ มากหรือว่าได้กำไรน้อยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่นโยบายการจ่ายปันผลก็คือนะครับเขาจ่ายปันผลต่ำกว่าร้อยละ 65% นะครับต่ำกว่า 65% นะครับอยู่ที่เขาละนะครับ อันนี้ก็เราดูนะครับ ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับการได้รับปันผลก็แตกต่างกันเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 4-5% นะครับปันผลนะครับปันผลเฉลี่ย 5 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5% นะครับ อันนี้ PBV Price to Book Value ราคามีส่วนลดจากมูลค่าทางบัญชีเนี่ย 48% นะครับ101ก็คือขาย52 บาทนะครับลดให้ 48 บาทนะครับอันนี้คือตามมูลค่าทางบัญชีนะครับ อันนี้เรื่องของ PE นะครับเฉลี่ย 3 ปีไม่เกิน 15 เท่าอันนี้ก็ผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้หุ้นถูกนะครับจากปันผลโอเคอยู่นะครับเห็นไหมครับมูลค่าตามบัญชีเนี่ย21 บาทต่อหุ้นแต่เขาขายอยู่ที่ 11 บาทนะครับลดให้เป็น 10 บาทเลยทีเดียวนะครับ Market Cap ก็อยู่ที่ 2,114 ล้านนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับไปกดอ่าน ในส่วนของรายงานประจำปีนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับโหลดมาอ่านในแต่ละปีนั่นนะ20-30 ปีนะครับ ทำเหมือนกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นแหละไปเที่ยวทะเลชายหาด นะครับ ก็จะเอาพวกนะครับคนอื่นๆจะเอาแมกกาซีนนะครับพวกหนังพวกดาราพวก บันเทิงอะไรต่างไปอ่านแต่คุณปู่เนี่ย นะครับอ่านรายงานประจำปีของบริษัทนะครับต่างๆไม่ว่าบริษัทคู่แข่งหรือว่าบริษัทของตัวเองที่ลงทุนอยู่อย่างเงี้ยเป็นหนังสือว่างนะครับอ่านหนังสือวันละ500หน้านะครับสั่งหนังสือพิมพ์วันละ6ฉบับอย่างนี้นะครับประวัติของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ นะครับอันนี้เราก็อาจจะเลียนแบบนะครับเราค่อยๆสะสมหุ้นที่อยู่ใน range อยู่ในกรอบนะครับอยู่ใน watch list อยู่ในการเฝ้าดูนะครับติดตามของเราอย่างเงี้ยเราก็ขยันอ่านนะครับอันนี้เป็นหัวใจของการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับขอให้มีความสุขได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆแล้วก็ลงทุนในหุ้นที่เราลงทุนแล้วสบายใจนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับสวัสดีครับ